เกมหัวใจรักร้ายตอนที่ 9 บีบคั้นจิตใจ อาเธอร์แกลนเลื่อนฝีเท้าตามร่างเล็กๆนั่นไปช้าๆบริเวณหน้าร้านขนมหวานตอนนี้เด็กสาวสองคนกำลังปิดร้านมันคงดึกเกินไปสำหรับคืนนี้หากแต่ท่าทางของรัตวันไม่ได้ซีเรียสอะไรนักหญิงสาวกลับมีท่าทีผ่อนคลายกว่าทุกครั้งที่เขาเจอเธอก่อนนี้เสียอีก พ่อล่ะน้อย เธอถามเด็กสาวที่กำลังเลื่อนประตูปิดหน้าร้าน กลับไปแล้วค่ะเมื่อ5 นาทีก่อนนี้เองค่ะ บ่นอะไรหรือเปล่าล่ะ ก็ป้าสำรวยสิคะสั่งให้จ้อนเอารถไปรับที่โรงแรมแต่จ้อนปฏิเสธพี่ตะวันไม่ได้โทรมาสั่งนี่คะ เด็กสาวตอบยิ้มยิ้มหันไปทางร่างสูงของคนต่างชาติคนนี้ ดีจังงั้นคุณกลับเลยก็ได้นะคะอีกเดี๋ยวฉันจะเดินไปบ้านฉันเองค่ะมันไม่ไกลจากร้านมากนักเดินแค่ไม่กี่นาที หญิงสาวหันมาที่ชายหนุ่มบอกด้วยสีหน้าเกรงใจ ไม่เป็นไรฉันจะเดินไปส่งอีกเดี๋ยวฉันจะกลับเองแท็กซี่แถวนี้มีเยอะแยะเธอไม่ต้องกังวล เขาตัดบทก่อนจะรีรอให้หญิงสาวเป็นฝ่ายเดินนำไปยังซอยเล็กๆด้านหลังร้านขนมหวานนั่น ซอยเล็กๆที่สองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์เรียงกันเป็นแถวยาวมีร้านขายของเล็กๆตามสองข้างทางพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างยืนรอคนโดยสารหลายรายที่ไปล้วนเป็นหนุ่มฉกรรจ์เวลาที่ดึกแล้วมีเพียงรัตวันกับชายหนุ่มเพียงสองคนที่เดินตามทางเดินนั่นทำให้สองคนตกอยู่ในความสนใจของคนแปลกหน้าอีกครั้ง น้องสาวกลับดึกเลยนะครับให้พี่ไปส่งไหมครับ เสียงเอ่ยขึ้นลอยๆนั้นทำให้รัตวันรีบสาวเท้าเร็วกว่าเดิมเธอไม่ตอบโต้ใดๆกับคนพวกนั้นนอกจากเดินหนีให้พ้นเร็วที่สุดท่ามกลางเสียงหัวเราะขบขันจากบรรดาพวกที่คอยรับลูกจากไอ้หนุ่มคนแรกที่กล้าร้องแซวเธอนั่น เธอรู้จักพวกนั้นหรอ หญิงสาวสั่นหน้าจนผมกระจาย ฉันจะไปรู้จักพวกนั้นได้ไงคะฉันกลับจากเมืองนอกก็มาทำงานเลยก่อนนี้ก็อยู่หอพักประจำกลับบ้านแต่ละครั้งยูจินก็ไปรับทุกครั้ง มันกล้าแซวเธอนะ เขาก็แซวสาวๆทุกคนนั่นแหละค่ะคุณอาเธอร์ไม่ใช่แค่ฉันพ่อถึงไม่อยากให้ฉันเดินมาเองมันไม่ปลอดภัย ฮะแล้วเธอยังอยากจะไล่ฉันกลับอีกนะ อ๋อฉันแค่เกรงใจคุณค่ะคุณอาเธอร์คุณเป็นประธานบริษัทนะคะฉันแค่ลูกน้องในแผนกบัญชีลำพังเรื่องวันนี้ไม่รู้ว่าฉันจะทนทำงานในแกลนได้นานแค่ไหน หมายความว่ายังไงรัตวัน ก็แผนกบัญชีนั่นมีคนไม่ชอบหน้าฉันกับเหมียวตั้งหลายคนเราเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ไม่นานนัก แต่คุณน่าจะทราบว่าพวกผู้หญิงมักมีเรื่องจุกจิกกวนใจได้ตลอดนั่นล่ะค่ะ ฉันกับเหมียวก็เลยไม่อยากเครียดกับเรื่องพวกนี้ พวกเราทำงานจนกว่าจะทนไม่ไหวจริงๆมีแผนจะเรียนต่ออยู่แล้วค่ะ ถ้าทำงานแล้วไม่มีความสุข ฉันก็แค่ไปเรียนต่อ กลับมาก็รับมรดกของพ่อ ขายขนมหวานของพ่อ จากนั้นก็อาจแต่งงานมีครอบครัวตามแบบแผนของมนุษย์ทั่วไป ฉันไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นๆหรอกนะคะ ฉันไม่ได้ฉลาด หญิงสาวพูดออกมายืดยาวราวกับบ่นให้ตัวเองฟังมากกว่า คนฉลาดมักไม่แต่งงาน คนฟังถึงกับขมวดคิ้ว หญิงสาวไม่ได้มอง เธอเลยไม่ได้มองเห็นรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขา อะไรทำให้เธอเชื่ออย่างนั้นลัตวัน ไม่ทราบสิคะ เห็นพี่ไมกี้ชอบว่าฉันบ่อยๆ เรื่องที่หนุ่มๆมาจีบฉัน พี่ไมกี้บอกว่ามีแต่ผู้ชายโง่ๆเท่านั้นที่อยากแต่งงานมีครอบครัว ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าอะไรรออยู่หลังการแต่งงาน พี่ไมกี้ไม่คิดว่าเขาจะทนได้ เขาชอบอิสระเสรี เราเลยมั่นหมายกันมานานขนาดนี้ไงล่ะคะ เขานิ่งไปรัตวันเลยไม่ได้พูดต่ออีก เธอเดินมากดกริ่งที่หน้าประตูบานใหญ่ สูงกว่า2 เมตรครึ่ง ไม่นานนักมันก็เปิดออกช้าๆ พอดีเลยพี่ตะวันไปดูคุณลุงหน่อยเถอะ กำลังทะเลาะกับป้าจันอีกแล้ว ฮะ จ้อน พ่อเนี่ยนะทะเลาะกับป้าจัน แล้วป้าจันมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะจ้อน เมื่อชั่วโมงก่อนนี้เอง จริงๆครับ ผมได้ยินคุณลุงบ่นเลย ดูเหมือนจะเป็นเรื่องพี่ตะวันกับพี่ไมกี้นี่ล่ะ แล้วนี่ใครล่ะฮะ หญิงสาวไม่ตอบคำถามนี้ เธอหันมองอาเธอร์ พลางยกมือไหว้เขาอีกครั้ง ส่งแค่นี้พอค่ะ ขอโทษนะคะคุณอาเธอร์ ฉันไม่กล้าเชิญคุณเข้าบ้าน พ่อกำลังมีเรื่อง ขอบคุณนะคะที่มาส่ง สวัสดีค่ะ โดยไม่รอคำตอบ รัตวันรีบเดินผละไป ปล่อยให้จ้อนยิ้มจืดๆกับคนแปลกหน้า เขาพยักหน้ารับกับเด็กหนุ่มเล็กน้อย หันกายไปทางเดิมด้วยความคิดหมกมุ่นไม่น้อย ท่าทีของรัตวันทำให้เขารู้สึกโล่งอก หญิงสาวไม่มีท่าทีสนใจอะไรเขามากมายนัก เธอรักษามารยาทได้ดีทีเดียว ถึงอย่างไร อาเธอร์คิดว่าเขาน่าจะอยู่ห่างๆเธอไว้จะปลอดภัยกว่านี้ เขาไม่ต้องการให้ตัวเองรู้สึกต้องการเด็กสาวคนนี้ถึงขั้นถอนตัวไม่ได้ มันคงจะแย่กว่านี้หลายเท่า ชายหนุ่มกลับมาโรงแรมในเวลาเกือบ5 ทุ่ม เขามัวแต่เสียเวลากับการนั่งจิบวิสกี้ในบาร์ชั้นล่างนั่น ปล่อยความคิดเรื่อยเปื่อยหลายอย่าง อารมณ์ของเขาดีขึ้นเล็กน้อย ยามที่หวนคิดถึงภาพเด็กสาวที่นั่งอยู่เตียงของเขาเมื่อวานนี้ เธอช่างไม่รู้จักกลัวอะไรเลย เขารู้สึกรำคาญตัวเองเกิดอยากจะเป็นคนดีขึ้นมาบ้างแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วสาวๆสักคนจะเข้ามาในห้องเขาได้นั้นต้องสำคัญจริงๆ เขาไม่เคยให้ใครเดินมาเพ่นพ่านในที่ส่วนตัวของเขาแม้แต่เอมี่เขาไม่เคยที่จะให้หล่อนมาถึงห้องพักเว้นก็จะหาที่อื่นสำหรับเที่ยวล่องเรือสำราญไม่ก็จัดงานเลี้ยงในหมู่เพื่อนๆอาเธอร์ชอบแบบนั้นมากกว่าเขาไม่ชอบการผูกมัด โดยสถานะลูกชายในครอบครัวของแกลนพวกเขาไม่มีทางพร้อมกับการแต่งงานไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เขานึกถึงมารดาแวบหนึ่งในข่าวสังคมนั้นมารดาของเขาก็ไม่ได้แต่งงานกับเจมส์แกลนหากแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครสนใจนัก เจมส์แกลนพ่อของเขาจัดงานแต่งแค่คนในครอบครัวแกลนไม่กี่คนเท่านั้น อย่างไรก็ตามมันคือการแต่งงานหลังจากที่บรรดาลูกชาย4คนอันมีอาเธอร์อีธานแมทธิวและเอเดนรวมถึงเอวาน่าลูกสาวบุญธรรมที่เจมส์แกลนพ่อของเขานั้นรับอุปการะไว้ตั้งแต่เด็กๆดูเหมือนเจมส์แกลนพ่อของเขานั้นไม่ได้รีบเร่งเรื่องลูกสะใภ้เท่าไหร่นักท่านสนใจกับการทำงานมากกว่า ธุรกิจของแกลนกำลังเผชิญหน้ากับปัญหามากมายแต่อย่างไรก็ตามเขาในฐานะพี่คนโตของครอบครัวอาเธอร์แทบไม่เคยขัดใจกับบิดาเลยสักครั้ง ตัดความคิดเรื่องอันเรื่อยเปื่อยนั้นทิ้งไปเสียก้าวมายังลิฟต์มุ่งยังไปห้องอาหารเห็นแคสเลอร์ก้าวมาที่เขาพร้อมคำถามที่เต็มไปด้วยความต้องการในคำตอบ คุณทำอะไรลงไปอาเธอร์เมื่อวานคุณไปส่งรัตวันที่บ้านเช้านี้ทางฝ่ายบัญชีแจ้งผมมาว่าเธอยื่นใบลาออกแบบกระทันหันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ ชายหนุ่มหยุดชะงักกึกอย่างไม่รู้ตัว นายว่าอะไรนะ รัตวันส่งใบลาออกเธอฝากมากับเมยาวดีไม่ต้องการเงินเดือนที่คงค้างอยู่นั่นดูเหมือนว่าคุณเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอเมื่อค่ำของวันนี้ ชายหนุ่มนิ้วหน้าด้วยความรู้สึกคาดไม่ถึงเขาตอบออกไปด้วยเสียงอันขุ่นมัว อย่าตั้งคำถามเหมือนฉันเป็นฆาตกร โทษทีอาเธอร์แต่ผมสงสัยเมื่อวานเธอยังดีๆอยู่เลย ชายหนุ่มตวัดสายตาใส่แคสเลอร์อีกครั้งร่างสูงในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอ่อนกางเกงสแล็กสีเทาเข้มสวมรองเท้าหนังมันปราบก้าวตามไปทางเดินอย่างเงียบงันทำให้แคสเลอร์ไม่กล้าเอ่ยสิ่งใดออกไปอีกทำได้แค่เดินตาม คุณต้องรู้สิเมื่อวานตะวันพูดอะไรบ้างอาเธอร์ นายมีเบอร์ส่วนตัวของเธอนี่โทรไปถามสินี่ไม่เกี่ยวกับฉันนะแคสเลอร์ อย่าทำมาเป็นเหมือนฉันเป็นตัวต้นเหตุการลาออกของพนักงานบัญชีแค่คนเดียวนั่น เสียงในลำคอของแคสเลอร์เต็มไปด้วยความขัดใจ เขาก้าวมาขวางทางชายหนุ่มไว้ ส่งสายตาเย็นชาให้ในระยะประชิดด้วยความสูงไล่เลี่ยกันทำให้อาเธอร์จ้องมองอีกฝ่ายด้วยสายตากึ่งดุดันกึ่งหงุดหงิดเต็มที ก็ได้อาเธอร์ต่อไปคุณห้ามยุ่งกับเธออีกผมขอไม่ใช่ขอร้อง แต่ผมชอบเธอ คิดว่าคุณจะชอบเธอแบบจริงจังเสียอีกผมอุตส่าห์หลีกทางให้แต่แบบนี้ก็ดีแล้วต่อไปนี้ผมจะตามจีบเธอแบบจริงจังเสียทีให้รู้ไปว่าตะวันจะไม่ใจอ่อนกับลูกไม้ของผม ร่างสูงของบอดี้การ์ดหนุ่มประจำตัวเขาผละไปทันทีหลังจากเอ่ยด้วยน้ำเสียงกระด้างออกไป สีหน้าเคร่งขรึม เต็มเปี่ยมไปด้วยแววท้าทายมันทำให้ชายหนุ่มถึงกับอึ้งไปนานทีเดียวเขาเอ่ยเสียงต่ำออกไปตามหลังแคสเลอร์ด้วยซุ้มเสียงขุ่นมัวมากขึ้นเดี๋ยว คุณไม่ต้องการเธอผมรู้อาเธอร์เพราะฉะนั้นผมจะเดินหน้าในเกมของผมสาวน้อยไร้เดียงสาอย่างเธอ ไม่รอดมือผมแน่อาเธอร์ต่อไปนี้ ห้ามคุณเข้าใกล้เธออีกนะ นายไม่มีสิทธิ์สั่งฉัน แคสเลอร์เหยียดรอยยิ้มออกมาชนิดหนึ่งทำให้อาเธอร์ถึงกับแก้มร้อนเผาด้วยความอับอาย รอยยิ้มของหมอนี่ อยากจะกระแทกหมัดใส่หน้ามันสักหมัดสองหมัด ผมไม่ได้สั่งคุณอาเธอร์ผมแค่ขอร้อง ตะวันน่ารักและเธอถูกใจผมมากถ้าปล่อยเธอไปผมอาจพลาดโอกาสที่จะมีภรรยาน่ารักน่ารักแบบนี้ผมไม่ต้องการมานั่งเสียใจทีหลังว่าทำไมผมต้องปล่อยเธอไปเพียงเพราะผมคิดว่าเธอน่าจะเจอผู้ชายที่ดีกว่าผมอย่างคุณ ในตาคู่คมกล้าสีฟ้าอมเทาของหนุ่มรัสเซียคนนี้ทำให้เขาพูดไม่ออกได้แต่กำหมัดปากหยักเม้มเข้าหากัน ความรักไม่ได้แวะมาผมได้ง่ายๆเหมือนคุณหรือคนอื่นๆหรอกนะผมเป็นแค่บอดี้การ์ดที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกวินาทีแต่ผมก็ไม่อยากจะให้ความสุขที่ผมมีโอกาสเจอแล้วเลยผ่านผมไปอาเธอร์ถ้าคุณไม่ชอบเธอแล้วก็ผมขอ เธอมีคู่หมั้นแล้วเขาสะบัดเสียงใส่อย่างขุ่นเคืองไม่น้อย นั่นคุณก็รู้ดีว่าแค่ข้ออ้างไอ้หนูนั่นไม่ได้ใส่ใจเธอเกินกว่าคำว่าน้องสาวผมรู้ว่าจะต้องทำยังไงจะหว่านเสน่ห์ใส่สาวน้อยไร้เดียงสาคนนี้ได้ผมมีวิธีของผม แคสเลอร์ เขาเป็นฝ่ายเรียกชื่อนี้ด้วยอารมณ์อันหงุดหงิดเต็มที ผมจะแต่งงานกับเธอผมจะสร้างกับครอบครัวที่นี่ รับรองแค่3 วันอาเธอร์ผมจะได้เธอมานอนกอดบนเตียงของผม ร่างของแคสเลอร์ผละไปแล้วพร้อมกับคำพูดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหยิ่งผยองในตัวเองสุดๆอาเธอร์กำหมัดแน่นเขายืนกลั้นหายใจแรงผ่านไปหลายนาทีกระทั่งเสียงบางอย่างดังขึ้นที่บริเวณด้านหน้าของทางเข้าภัตตาคารแห่งนี้ สวัสดีค่ะคุณอาเธอร์ ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะ นวลวิไลนั่นเอง หล่อนมาพร้อมกับชายหนุ่มร่างสูงคนหนึ่งก้าวมาที่เขาด้วยรอยยิ้มยินดี นี่คุณพิพัฒน์เป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดค่ะ เขารับงานทัวร์จากฝั่งยุโรป ยินดีที่ได้เจอครับคุณแกลน ก่อนนี้ผมเคยช่วยคุณแม็กซ์เวลล์ดูแลงานอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะย้ายไปจำอยู่ที่มิลาน คนแปลกหน้าเอ่ยเสียงอ่อนน้อมเขย่ามือเขาสองสามครั้งก่อนจะปล่อยลงช้าๆ อาเธอร์ไม่อาจจะปรับสีหน้ากระด้างของเขาได้ทันที เลยทำให้คนมาใหม่ยิ้มจืดจืนหน้าแปรสีไป จนกระทั่งอึกอักอยู่ในลำคอด้วยความเกรงกลิ่งในที ผมขอตัวก่อนนะครับ อาเธอร์เป็นฝ่ายพยักหน้ารับอย่างขอไปที เขายังไม่มีอารมณ์พูดคุยกับใครได้แน่ยามนี้ สมองของเขายังขุ่นมัวกับคำพูดของแคสเลอร์เมื่อครู่นี้อยู่เลย การลาออกของรัตวันทำให้สมองของเขารวนไปหมด อุตส่าห์ลงมาจากห้องพักเพียงแต่เช้า เพียงเพราะอยากเจอหน้าเด็กสาวคนนั้น อาจจะหาเรื่องให้เธอเลี้ยงกาแฟเขาก่อนจะเข้าทำงานในเช้านี้ วูบหนึ่งชายหนุ่มกลับนึกละอายใจ ที่แคสเลอร์รู้ทันเขาทุกอย่าง หมอนั่นกล้าแทงใจเขาด้วยนี่สิ มันยืนยันแค่3 วันว่ามันจะพารัตวันมานอนกอดบนเตียงของมัน ยิ่งคิดชายหนุ่มยิ่งเดือดดาลมากขึ้นทุกที เขาเป็นเอามากขนาดนี้เลยหรือนี่ เขาคิด ก้าวไปยังห้องอาหารแห่งนี้สั่งเมนูมาลงท้องโดยแทบไม่รู้รสชาติของมัน มีแค่ความคิดที่หมกมุ่นอยู่ในหัวเพียงลำพัง เขามองเห็นร่างนุ่มนิ่มของรัตวัน ที่หญิงสาวทอดกายเปลือยเปล่าบนเตียง โดยมีบอดี้การ์ดหนุ่มชาวรัสเซียส่งยิ้มพล่าพลายผ่านมาที่เขาราวกับจะเยาะเย้ย ภาพมันชัดเสียยิ่งกว่าตอนที่เขาจินตนาการไปถึงไอ้หนูยูจีนกับเธอนั่นเสียอีก ให้ตายเหอะ เขาคิดว่าเขาคงจะทนไม่ไหว สารเลวแคสเลอร์ มันแค่อยากยั่วโทสะของเขาเท่านั้นเอง ชายหนุ่มพยายามบอกตัวเอง ทว่ามือที่ถือมีดกับส้อมนั้นกลับกระแทกมันลงกับจานด้วยอารมณ์หงุดหงิด เขาดึงผ้ามาแตะมุมปากก่อนจะยกน้ำดื่มผุดลุกก้าวจากห้องอาหารแห่งนี้ไป ด้วยความรู้สึกที่ยากจะเข้าใจ ชายหนุ่มไม่คิดว่าเขาจะกลายเป็นคนไร้เหตุผลขนาดนี้ เขาไม่คิดจะแย่งชิงผู้หญิงกับบอดี้การ์ดตัวเองแน่ หากแต่ลึกลงไปแล้วเขารู้สึกว่าทนไม่ได้ที่แคสเลอร์กล้าท้าทายเขาแบบนั้น นี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเลย แคสเลอร์ทำเหมือนกับการลาออกของรัตวัน มาจากปัญหาจากเขาที่เป็นถึงผู้บริหารของที่นี่ เขาเดินจากห้องประชุมในเช้าวันนี้ด้วยอารมณ์ขุ่นมัวที่สุด อย่างไรก็ตาม งานประชุมหุ้นส่วนในวันนี้เขาจะทำมันพังไม่ได้ เขาพยายามบอกตัวเองอย่างอดทน ทันทีที่การประชุมจบลงชายหนุ่มรีบเดินออกจากห้องประชุมอย่างรีบร้อนที่สุดเขากลับมาที่ห้องพักเดินวนไปมาในนั้นหลายนาทีกว่าจะคิดออกมาว่าจะทำอย่างไรกับความฟุ้งซ่านของตนเองเสียงของแคสเลอร์ที่ดังตามสายสัญญาณมือถือทำให้เขาถึงกับอึ้งไปหลายนาที อาเธอร์นี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่า นายว่าไงแคสเลอร์ ปลายสายนั้นถอนหายใจยาวราวกับรำคาญเขาเต็มทีแล้ว ผมคิดว่าคุณจะสนใจมากกว่านี้เสียอีกผมเพิ่งติดต่อตะวันได้เธอจะไปเรียนต่อที่ลอนดอนเลยต้องลาออกจากงาน อาเธอร์นิ่งเงียบไปอีกครั้ง แต่ฟังจากเหมียวเล่าแล้วผมไม่สบายใจเลยท่าทางเหมือนรัตวัน กำลังมีความลับเหมียวเล่าว่าป้าจันของเธอมาเมืองไทย ป้าจันของตะวันเป็นแค่แม่คนที่สองของตะวันนางเคยเลี้ยงดูตะวันมาตั้งแต่เด็กๆหมายมั่นปั้นมือให้แต่งงานกับไมกี้ลูกชายคนโตนั่น คุณคิดว่ายังไงล่ะตอนนี้ตะวันเรียนจบแล้ว มันไม่เกี่ยวกับฉันอยู่ดีแคสเลอร์ เขาตอบออกไปด้วยเสียงราบเรียบเรียกเสียงหัวเราะเบาๆจากบอดี้การ์ดหนุ่ม ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะอาเธอร์ผมเชื่อว่าคุณกำลังพยายามหักห้ามใจอยู่เรื่องตะวันแต่เอาเหอะมันสายไปแล้วถ้าคิดจะปล้นเธอมาจากไอ้หนูไมกี้คงไม่ง่ายนัก อาเธอร์นิ่งงันไปอีกครั้งเขานิ้วหน้าด้วยความหงุดหงิดเมื่อจู่ๆแคสเลอร์ก็ปิดการสนทนาไปดื้อๆชายหนุ่มถึงกับสบถในลำคอหลายคำทีเดียว ลงมาที่ชั้นล่างอีกครั้งในช่วงบ่ายหลังจากไม่มีอะไรให้ทำแล้วไม่นานนักเอมี่ก็มาถึงพร้อมกับเพื่อนสาวของหล่อนที่เป็นนางแบบที่เขาเคยผ่านตาเจอไม่กี่ครั้ง ฉันพยายามโทรหาคุณเป็นสิบสิบสายนะคะอาเธอร์ทำไมคุณไม่ยอมรับสายฉัน หล่อนก้าวมายังตัวชายหนุ่มได้ร่างหนาของเขาก็ถูกกอดไว้แน่นปากกระด้างของชายหนุ่มกลับถูกกดจูบอย่างเร่าร้อนโดยไม่สนสถานที่ว่าตกอยู่ในความสนใจของคนในบาร์แห่งนี้มากแค่ไหน ด้วยสภาพของสาวสวยแสนเซ็กซี่การแต่งกายสุดจะทันสมัยเพื่อนสาวอีกคนหันหน้าหนีอย่างรำคาญหล่อนก้าวมานั่งเก้าอี้สูงตัวหนึ่งไม่ไกลจากชายหนุ่มมากนัก นั่นแปลว่าผมไม่อยากเจอคุณอีกแล้วเอมี่ แต่ฉันอยากเจอคุณนี่อาเธอร์เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะนะคะฉันไม่อยากเซ้าซี้เรื่องแต่งงานอีกแล้วสัญญาเลยนะคะอาเธอร์ หล่อนแนบแก้มลงกับบ่าแข็งแรงของเขาลดเสียงออดอ้อนในทีหากแต่คราวนี้เขาอารมณ์ไม่ดีเกินกว่าจะรักษามารยาท ทำไมคุณไม่ไปพักผ่อนก่อนล่ะเอมี่เพิ่งมาถึงไม่ใช่หรือไง ฉันคิดถึงคุณนี่คะคราวก่อนฉันทำให้คุณโกรธอยากขอโทษคุณ เอมี่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่ผมไม่ใช่คนแรงน้ำใจแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเราตอนนี้เป็นแค่เพื่อนก็พอแล้วผมเริ่มจะเบื่อผู้หญิง สีหน้าของเอมี่ปรากฏความตื่นตระหนก หล่อนจ้องมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อหูตัวเอง คุณกำลังจะเบี่ยงเบนทางเพศ ชายหนุ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่ เขารำคาญและหงุดหงิด แต่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับการมาของเอมี่เลยสักนิด เขาไม่ต้องการเจอหน้าหล่อน แต่ไม่ได้แปลว่าจะทำให้หล่อนเข้าใจผิดไปไกลขนาดนั้น ร่างสูงของชายหนุ่มผุดลุกยืน วางเงินไว้กับเคาน์เตอร์ หลังจากกระดกวิสกี้ส่วนที่เหลือติดแก้วนั้นสาดใส่ลำคอจนหมด ผมอยากพักผ่อนซะหน่อยเอมี่ เอาไว้เจอกันนะ เชิญพวกคุณตามสบาย ผมขอตัวก่อน ไม่รอคำตอบร่างสูงๆนั้นก้าวหายไปจากห้องใหญ่ที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่ส่วนมากแล้วเป็นเหล่านักท่องเที่ยวหลายเชื้อชาติ ปล่อยให้เอมี่มองตามด้วยความขัดใจสุดๆ โปรดติดตามเกมหัวใจรักร้ายใน EP ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ